สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับวันนี้จ่าศิวะ มาบ้านพ่อเหมือนเดิมครับวันนี้ นี่มาสานต่องานห้องน้ำทำหลังคาเสร็จแล้วตอนนี้พ่อแกก่อฉาบไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำฝ้าด้านในกันพ่อก็จะพาดูคร่าวๆนะครับ วิธีการทำหรือว่าอะไรทำยังไงก็จะอธิบายเป็นช่วงเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ ถ้าใครที่ สนใจอยากทำเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ จะได้ทำเป็นตัวนี้จะเป็นฝ้าแบบสมาร์ทบอร์ดคือตอนวัสดุอุปกรณ์ที่มีเป็นสมาร์ทบอร์ดแบบแคปซูลนะครับรูแคปซูล ก็จะเอาง่ายๆเอาตามของที่มี ก็ไม่ได้ลงทุนไปซื้อยิปซงยิปซัมอะไรนะครับ ก็จะเป็น ฝ้าแคปซูล อุปกรณ์ก็จะมีไม่กี่อย่างครับ ก็จะมี ฉากสังกะสี นะครับซีลาย นะครับ แล้วก็ฝ้าแคปซูล แล้วก็ น็อตเล็กๆน้อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม้มอบนะครับ แล้วก็ไม้มอบเพื่อไว้ติดขอบ แล้วก็แดบกาวยิงเก็บขอบอีกอย่างหนึ่งยังไง เดี๋ยวผมก็จะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันครับ นี่ข้างในข้างในข้างใน ครับ อันดับแรกก็จะมา วัด นะครับ เพื่อหาความสูง ปกติผมก็จะใช้สายยางระดับน้ำนะครับ จับระดับ เพื่อจะวัดขึ้นไปว่าเราจะเอาสูงขนาดไหน แต่นี่มันมีระดับกระเบื้องนี่ผมปูเองระดับกระเบื้อง ได้ระดับน้ำอยู่แล้ว ผมก็จะวัดจากนี้ขึ้นไปเลยครับ วัดเอาความสูง แล้วก็ดีดเต้าเพื่อเราจะได้ตีฉาบ เมื่อเราได้ระดับแล้ว เราก็จะมาดีดเต้ากันครับ ไว้ตีฉาบครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาวัดความกว้างนะครับ เพื่อตัดฉาบเอาไปตอกใส่ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาตีฉาก อันนี้เป็นปูนฉาบใหม่นะครับผมก็จะใช้ตะปูตีฉากตีเอาเป็นเดี๋ยวนี้เขาจะมีปืนยิงตะปูครับราคาไม่กี่บาท แล้วก็มายิงเอาง่ายๆแต่นี่ ผมยังไม่มีผมก็เลยใช้ตะปูตีฉากนี่ตีฉากเราก็จะตีให้เสมอเส้นนะครับนะ อันดับแรกก็ตีฉากให้เสมอเส้น ข้าได้คุยกับคนจับเมื่อยแล้วสั่นก่อน <laughs> ผมจะตอกระยะห่างกันประมาณ 10-15 เซนนะครับเพราะว่ามันใช้ตัวนี้เป็นการรับน้ำหนัก นะครับเราจะไม่ตอกห่างมาก นะครับหลังจากเราตีฉากเสร็จแล้วเราก็จะมาวัดระยะวาง C-line กันครับเมตร ผมจะวาง C-line ในระยะห่างที่ 40 เซนติเมตรนะครับ เพื่อให้มันจบที่ 120 พอดี ก็คือทีละ 40 20 80 120 เพื่อให้รอยต่อมันอยู่ ตรงที่ 120 พอดีนะครับนี่ครับเมื่อเราขีดได้เส้นแล้วนี่ เส้นที่ผม mark มาเส้นระยะห่าง 40 เซนนะครับเราก็จะมาใส่ C-line กัน C-line บางช่างทำยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าสำหรับผม ผมจะวางตัวชิดขอบไปตัวหนึ่งเพื่อไว้ยิงไม้หมอบนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิงหมอบหน้าใหญ่ไปฉากสังกะสีเราหน้าเล็กจะไม่แข็งแรงอะครับ นี่ผมก็จะวางตัวขอบไว้ด้วยตัวหนึ่ง สกรูก็จะใช้เป็นสกรูแทนรีเวทนะครับ นี่ครับ สกรูอย่างอื่นใช้ไม่ได้นะครับถ้าสกรูอย่างอื่นอย่างสกรูดำหรือว่าสกรูหัว เห็ดนะครับมันจะมีความนูนมันจะทำให้หนุนแผ่น แล้วแผ่นเราก็จะไม่สนิทกับโครงก็จะทำให้แผ่นโค้งแอ่นได้นะครับสกรูก็จะใช้เป็นสกรูแทนรีเวทนะครับ นะครับพอมี C-line เป็นตัวข้าง มันจะช่วยในความเป็นเส้นตรงนะครับเวลาเรายิงหมอบยิงอะไรก็จะยึดได้แน่นขึ้น พอยิงตัวขอบเสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ยิงตามเส้นเลยครับทีละตัว นี่ครับเส้นที่ผมขีดไว้ก็จะเอาไว้กึ่งกลาง C-line นะครับ ไว้กึ่งกลาง C-line ตัวนี้จะเป็นเส้นที่120นะครับก็แผ่นก็จะมาอยู่ตรงกลางนี่เราจะได้ยิงแผ่นซ้ายขวาครับ นะ นะครับเสร็จแล้วเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับเราจะเสริมซีเมนต์นะครับซีเมนต์ก็คือ การเอาตัว C มาตั้งอยู่ตรงกลาง นะครับมาตั้งอยู่ตรงกลาง ความกว้างของห้องนี้นะครับ165นะครับ165กว่าๆเราก็จะใส่ซีเมนต์สักประมาณหนึ่งตัวก็พอ ครับซีเมนต์หนึ่งตัว เนี่ยซีเมนต์ก็จะใส่ลักษณะนี้ครับ มันจะกว้างแค่ ประมาณ1.60 เมตรนะครับเราก็จะเอา แบ่งกึ่งกลางก็ประมาณ80เซนนะครับ ถ้าเกิดเป็นโครงที่มันกว้างมากเราก็จะวาง1เมตรหรือ80เซนนะครับเพื่อช่วยหิ้ว นะครับเพื่อช่วยหิ้วตัวโครงนี้ไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิด ห้องมันกว้างมากนะครับเนาะไอตัวซีไลน์ตัวนี้มันจะเกิดอาการตกท้องช้าง นะครับตกท้องช้างเราก็จะใช้วิธีการขึงเอ็น นะครับขึงเอ็นแล้วก็ปรับระดับยกขึ้น เดี๋ยว ยกหิ้วยังไงเดี๋ยวมาดูอีกทีครับอ่ะดิดเอาก็ locking มา
ได้ตัว
นี่นะครับตัวซีไลน์ยึดกับซีเมนต์นี่ก็จะ ใช้โดยใช้ locking นะครับในการหิ้วขึ้น เนี่ย คือทำไม ถามว่าทำไมต้องวางตัวซีเมนต์นะครับนี่ก็เนี่ยครับเนี่ยถ้าเราไม่วางเนี่ยมันจะเกิดอาการอ่อนอย่างนี้ครับแต่พอเราใส่ซีเมนต์เข้าไปนะครับมันก็จะแข็งขึ้นนี่ครับกดแทบจะไม่ลงแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะหิ้วยกไว้อีกก็ยิ่งจะกดไม่ลงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเทคนิคอีกอย่างหนึ่งการใส่ locking นะครับจะใส่สลับด้านอย่างด้านนี้ อยู่ด้านซ้ายนะครับเนาะซ้ายมือผม ด้านตัวนี้ใส่ด้านขวาครับ เพื่อกัน ซีเมนต์มันพลิกครับถ้าเราใส่ทางเดียวกันมันพลิกล้มมันก็ ทำให้การรับน้ำหนักน้อยลงด้วยครับ ใส่สลับขวาซ้ายไปครับนี่ครับหัวซีเมนต์นะครับตัวซีเมนต์ หัวตัวซีเมนต์เราก็จะพับแบบนี้นะครับแล้วก็เราใช้ตอกตะปูนะครับ ตอกตะปูตีฉากกันเลยครับไอตัวขอบจะใช้วิธีตอกตะปู ส่วนตัวกลาง ช่วงกลางนะครับของซีเมนต์เราจะใช้วิธีหิ้ว เอานะครับเดี๋ยวจะหิ้วให้ดู นะครับ นี่ การยิงตัวหิ้วนะครับ สำหรับผมก็จะเอาซีไลน์มาตัดพับเนี่ยพับประมาณ5เซนนะครับแล้วก็จะใช้เป็นสกรูปลายสว่านนะครับยิงเข้าเหล็กได้ นะครับมาหิ้วกับแปนะครับเนี่ยโดยการทาบเนี่ยครับทาบให้ตรงกับซีเมนต์ที่เราวางไว้นะครับแล้วก็ยิง ตัวนี้ยิงให้ใกล้ๆมุมที่สุดนะครับมันจะได้หิ้วน้ำหนักได้เยอะ อันนี้ผมยิงตัวเดียวไปก่อนนะครับแล้วก็เราจะพับตัวนี้เพื่อหิ้ว ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับถ้าเป็นห้องกว้างนะครับถ้าเป็นห้องกว้างเราจะต้องขึงเอ็นแล้วเราก็จะมายกตัวนี้ให้ได้ระดับเอ็นนะครับแต่ตัวนี้ห้องไม่ได้กว้างมากก็จะไม่แอนเท่าไหร่นะครับผมขออนุญาตไม่ขึงเอ็นนะครับ นี่แล้วเราก็จะพับตัวนี้นะครับเพื่อกันตกอีกชั้นหนึ่งนะครับรับน้ำหนักได้แข็งแรงแน่นอน นี่ก็จะเป็นครับเป็นลักษณะตัวยูนะครับ นี่ลักษณะตัวยูหิ้วอย่างนี้เลยครับ นี่คนโหนได้นะครับ คือพับตัวนี้เสร็จเราใช้สกรูดำในการยิง
ต้องให้แม่ไปโหนดูก่อนไหม
ถ้าแม่โหนอะพัง
เอาก็คนโหนได้แม่ก็โหนได้สิแม่ก็เป็นคนเนาะ
<laughs> ถ้าแม่โหนอะพังอันนี้นะครับแล้วก็ใช้สกรูดำในการยิงร้อยเลยครับ นี่ครับ ถ้าจะให้ชัวร์กันสกรูดำรูดนะครับ หรือว่าใครจะไม่อันนั้นก็ไม่เป็นไรครับแต่สำหรับผม เนี่ยยิงสวนทางกันอย่างนี้นะครับ นี่ครับหิ้วโหนได้จริงๆนะครับนี่จะแข็ง แล้วผมก็จะหิ้วไปในมีแปรกี่ตัวก็จะหิ้วตามแปรครับนี่อีกตัวหนึ่งนี่ ก็จะหิ้วตรงนี้ทำลักษณะเดียวกันครับแค่นี้ก็เสร็จต่อไปก็คือ ก็มาเดินสายไฟนะครับสายไฟ ไว้สำหรับลงหลอดไฟ แล้วโครงเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนี่แหละครับ โครงที่เราทำไว้ก็จะประมาณนี้ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง พอดีฝ้าแคปซูลของเรานะครับรูแคปซูลมันระยะห่าง30เซน ผมก็เลยมาปรับโครงใหม่เป็นระยะห่างที่30เซนก็จะได้เรื่องความแข็งแรงขึ้น เพราะปกติถ้าเป็นสมาร์ทบอร์ดผมก็จะทำ30เซนแล้วพอดี C-line เหลือด้วยแล้วก็โครงแคปซูล ระยะห่างของตัวรูทึบมันประมาณ30เซนด้วยนี่ก็มาปรับโครงเป็น30เซนครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมายิงนะครับมายิงแผ่น ยิงแผ่น ผมก็จะเอาไอ้จุด1.20 เมตรนี่เป็นหลักเพื่อ ให้แผ่นไม่เบี่ยงไม่บิดนะครับผมก็จะใช้การดีดเต้าที่ครึ่งโครง นี่ครับใช้วิธีการดีดเต้ากึ่งกลาง C-line นะครับ เพื่อเวลาเรายิงเราจะจับให้ขอบแผ่นนะครับได้กึ่งกลาง C-line ตัวนี้เพื่อกันแผ่นบิดหนี C-line นะครับตัวนี้วัดระยะซ้ายขวาถ้าเกิดทั้งหัวจะห่างหรือจะชิดยังไงเราตัดออกได้ถ้าห่างเราใส่หม้อปิดได้นะครับทั้งหัวทั้งปลายอย่างเงี้ยครับ เอาแค่ตรงนี้เป็นหลักเดี๋ยวต่อไปไป mark แผ่นกันครับ นะครับแผ่นแคปซูล ที่เรียกแคปซูลเนี่ยมาทรงเหมือนแคปซูลนะครับตัวนี้จะเป็น มีมุ้งกันยุงด้วย นี่แหละครับที่ผมว่าช่องว่างมัน30 เซนก็คือนี่ครับเนี่ยช่องทึบเนี่ย30 เซนผมเลยไปปรับโค้งให้ตรงกึ่งกลางนี้ ต่อไปนะครับเพื่อจะให้เป็นความสวยงามเพราะว่า ฝ้าสมาร์ทบอร์ดมันจะเห็นเป็นรอยหัวน็อตนะครับเนาะผมก็จะใช้วิธีการ mark นะครับ โครงเราทำ30 เซนเราก็จะ mark 30 เช่นกัน นี่ครับ30 60 90นะครับ แล้วก็นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ขีดแล้วก็ น็อตตัวกลางนะครับผมก็จะวัดมาแผ่นนี้60นะครับก็30เช่นกัน หรือถ้าใคร จะดีดเต้าก็ได้นะครับ ติ๊กแล้วดีดเต้าก็ได้ครับนี่ครับตัวช่วยผมมาแล้วครับผู้ช่วยตัวน้อย ขีด30แล้วขีดลายนี้ครับก็จะเป็น จุดตัดนะครับ จุดตัดในการยิง เพื่อให้ ลายหัวน็อตที่ออกมา เรียงกันตรงสวยนะครับเราต้องวัดประมาณนี้ นะครับ ส่วนใครจะไม่วัดจะยิงเล็งเอาก็ได้ครับแต่ว่า ก็ถ้าจะให้งานออกมาดีมาสวยนะครับ ควรจะวัด หรือจะให้เห็นชัดเจนไปเลยก็ดีดเต้าก็ได้ครับเดี๋ยวเราก็ทาสีเก็บทับนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปยิงกันครับวัดเสร็จแล้วครับ
พ่อดีจริง
ค่ะ สวยค่ะลูก สวยจังเลย
เอา
ได้สีจากไหนลูก
สีหนูเอามา
อ๋อ แล้วหนูทำการบ้านยังคะ
หนูไม่มีการบ้าน
โอเคค่ะ
มีแค่อ่านหนังสือ
ค่ะค่ะ นี่ครับแล้วเราก็จะเอาแผ่นมาใส่นะครับ โดยดูจุดเส้นที่ผมบอกเนี่ย เนี่ยเอาเส้นนี้เป็นหลักเพื่อให้มันกันมีฉาบครับ เพราะบางทีผนังเรามันไม่ได้ฉาบนะครับ
มันเกือบถูกครับ
มันเกือบถูกมุกอย่างมุก ขอบตรงไหนที่ผนังมันโค้งมันไม่ตรงครับเราก็เอาไม้หมอบเก็บขอบมันครับ ลืมบอกไปครับนี่สกรูที่ผมใช้นะครับจะคอมีปีกเพื่อ คว้านเพื่อได้ให้หัวฝังเข้าไปในแผ่นนิดหน่อยนะครับอันนี้ เนี่ยถ้าเราขีดไว้มันก็จะยิงได้ตรง โค้งนี้นะครับตรงโค้ง
ได้ บอกเลยได้
คนถือเมื่อยแล้ว
แล้วน็อตก็จะเรียงได้สวยงามเลยครับ ปล่อยได้ครับนี่
เอามาอยู่ทำไมตรงนี้
นี่ครับ น็อตเราก็จะอยู่เป็นแนวที่สวยงามตรงโค้งครับ
จักรจี แล้วฉันจะถือดีไหมอะ
แล้วหัวก็จะเสมอกับแผ่นครับนี่ ถ้าเราใช้น็อตตัวนี้มันจะคว้านเข้าไปในแผ่นนิดนึง น็อตมีคอมีปีกคว้านนะครับ
ฉันกลัว
เดี๋ยวค่อยไปดูตอนใกล้เสร็จงานครับ
บุยบุย
เมื่อเรา ยิงแผ่นไปแผ่นแรกนะครับ พอดีแผ่นที่2จะเป็นจุดที่ผมจะวางหลอดไฟนะครับ ก็จะเป็น หลอดไฟที่น้องซื้อมาจะเป็นโคมดาวไลท์นะครับผมก็จะไปวัดระยะที่จะวางหลอดไฟมาแล้วมา ขีดใส่แผ่นนี้นะครับโดยนี่แหละครับเอาโคมดาวไลท์มาขีดก่อน เพื่อทำการเจาะ ก่อนนะครับนี่อันนี้คือรูที่ผมจะเจาะ เพื่อทำการเจาะก่อนจะเอาไปติดนะครับไปติดข้างบน เพราะว่าถ้าเราไม่เจาะก่อนนะครับ เราไปติดข้างบนแล้วเราไปยืนเจาะฝุ่นก็ลงหัวเรานะครับ <laughs> อันนี้ก็คือ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่อยากฝากเพราะว่า ถ้าบางช่างบางคนนะครับยกไปติดก่อน คุณจะเอาสายไฟลงมาจากข้างบนมันก็ยากใช่ไหมครับหรือ คุณจะไปยืนเจาะข้างบนคุณก็หัวขาวหมดเลยครับ <laughs> ถ้าอยากกินฝุ่นก็ว่ากันไปนะครับแต่อย่างเป็นฝ้ายิบซ้ำนะครับถ้าเราทำด้วยยิบซ้ำเราค่อยไป ยิงแผ่นเสร็จเราค่อยไปขีดเจาะได้เพราะอันนั้นเขายิบซ้ำเขาตัดง่ายกว่าตัวนี้เป็นสมาร์ทบอร์ดควรจะเจาะจากข้างล่างไปนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะกันเจาะผมก็ใช้ลูกหมูนะครับในการเนี่ยครับตัดเจียเข้าไปนะครับ อันนี้ครับวิธีเจาะก็แล้วแต่เทคนิคของใครนะครับอย่างของผมก็จะใช้เป็นใบวางลูกหมูในการทะแยงอย่างนี้นะครับ เข้าไปตัดเพราะว่าถ้าตัดอย่างนี้มันตัดไม่ได้เนาะมันก็จะเป็นเหลี่ยมเนาะครับเนาะอันนี้ตัดวงกลมอันนี้ก็ เสร็จแล้วตัวนี้มันเป็นฝ้าแคปซูลที่เขามีตะแกรงมุ้งลวดนะครับ เมื่อเราลูกหมูตัดเสร็จก็เอาคัตเตอร์มาตัด นี่ครับก็จะได้เป็นรูไว้ใส่ ดาวไลท์สวยๆ เช็คอันนี้คือวิธีการเช็คนะครับ เช็คดูว่า พอดีหรือเปล่านะครับ เราก็จะ ไม่เคยใส่ครับยี่ห้อนี้ใส่พี่ใส่ถูกอยู่ <laughs> เอา นี่มานะครับถ้าพอดีอย่างนี้แล้ว ถือว่าผ่านครับ นี่ ถือว่าผ่านครับนี่ อันนี้มันก็จะไป ล็อกยันตัวนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ นี่ครับ พอดี นี่ทำไมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเจาะแล้วเราก็เอาไปติดกันครับ ไป
ยังไม่แล้วเลย วนมารอเลย ขยับลงมุงลวด
ครับ
เอาของไปติดไป
วัดตัดมาใส่ เดี๋ยวขอไปตัดก่อนครับ ทีนี้ก็ยิงแผ่นเสร็จแล้วครับต่อไปเราจะมายิงหมอบกันครับเอาละครับนี่คือไม้หมอบของเรานะครับ เราก็จะใช้วิธีการ เข้ามุมนะครับวัดความกว้างของห้อง นะครับตัวฝ้า แล้วก็มาตัด 45 องศานะครับ โดยมุมห้องที่เราวัดได้นะครับจะอยู่ปลายแหลมอยู่ที่ปลายแหลมเนี่ยขีดเนี่ยปลายแหลมสองด้านนะครับ เราก็ตัดไปใส่กัน
ไอ้นี่จับระดับน้ำหรือเปล่า
อันนี้ครับไม้หมอบที่เราตัดมาแล้วเราก็จะยิงโดยใช้น็อตเป็นสกรูปลายแหลมนะครับนิ้วครึ่งคอก็จะเหมือนกันครับเพื่อฝังหัว นี่คอก็จะเป็นตัวนี้ คอของสกรูนะครับ นิ้วครึ่งเพราะว่าถ้า เราแค่นิ้วเดียวมันตัวยิงแผ่นมันจะไม่ถึงโครงนะครับ นี่ก็ยิงตามโครงซีไลน์ที่เราวางแนวนี้นะครับแนวละ30 เซน น็อตพวกนี้ก็จะอยู่ห่างกัน30 เซนครับที่ยิงหมอบ
เมื่อกี้
แม่ก็คิดว่าไอ้ไม้นี่เขาก็เอามาใส่แบบนี้แหละแต่แม่ก็นึกไม่ออกแม่เลยถาม
ไม่คิวไม่มอบ เห็นแล้วหลอดไฟใส่ไปในห้องนี่
ตัวนี้ความสูงจะอยู่2 เมตร 10 2 เมตร 20นะครับก็ไม่ได้ทำสูงมากเท่าไหร่นะครับก็เลยยืนยิงอย่างนี้ได้เลย เมื่อเรายิงฝ้ายิงหมอบเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยมาดูนี่ครับมันจะมีรูด้านข้างนะครับที่แบบบางทีชนะผนังฉาบเรามันไม่เรียบนะครับมันมี มุมโค้งมุมอะไรเราก็จะใช้เป็นนี่ครับกาวอะคริลิกหรือเรียกง่ายๆภาษาบ้านๆก็คือแดบกาวนะครับจะเป็นอะคริลิกนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนจะทำอย่าไปซื้อซิลิโคนมายิงนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาซิลิโคนมายิง มันจะมีข้อเสียคือซิลิโคนมันทาสีไม่ติดเมื่องานเก็บสีเรามันก็จะยากนะครับงานเก็บสีของเรามันก็จะยากทำให้เป็นปัญหาทีหลังนะครับใช้เป็นอะคริลิกนะครับนี่เราก็จะมายิง นี่ครับอุดรูอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ไม่มี รู ที่ตามขอบนะครับให้มัน งานมันจะได้จบมาสวยงาม นี่ครับยิงอย่างนี้นะครับจนรอบ เมื่อรอบเสร็จก็เหลือแค่งานเก็บสีอย่างเดียวครับ ครับทุกคนครับสำหรับ คลิปทำฝ้านะครับห้องน้ำ ให้พ่อก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็รายละเอียดงานก็คือเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือเฉพาะงานทาสีเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้น้อง กับพ่อเป็นคนทานะครับเพราะว่า ตอนนี้ปูนที่แกฉาบมันก็ยังไม่แห้งดีนะครับก็คอยทารองพื้นแล้วก็สีจริงทีเดียวนะครับซึ่งงานทาสี มันก็เป็นงานง่ายๆนะครับเนาะทุกคนก็น่าจะรู้วิธีการอยู่แล้วเราคงไม่ต้องมารีวิวหรือพาทำให้ดูนะครับเนาะนี่แหละครับก็ตัวนี้จะเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดเราก็ต้องใส่หมอบแล้วก็ยิงแดบกาวเก็บขอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่
งานทาสีเป็นงานหมูหมู
ลองมาดูงานหลังนี่ก็ได้ นี่นะครับ ส่วนนี้ที่มันจะเห็นเป็นรอยด่างหรืออะไรเนี่ยก็ทาสีไปก็จะเนียนไปเองนะครับนี่เพราะว่าตรงนี้คือ เรายิงปิดรูหมดแล้วแต่ส่วนหัวน็อตนะครับมันก็จะเห็นเป็นรอยหัวน็อตบ้างเพราะว่าเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดเรายิงฝังหัวมากไม่ได้แผ่นก็จะแตกถ้าฝังหัวไปเลยมันก็จะทะลุขึ้นไปเลยนะครับก็เนี่ยก็จะประมาณนี้แต่ถึงเห็นหัวน็อตแต่ถ้าเราเรียงหัวน็อตได้สวยมันก็ไม่มีปัญหาทาสีกบไปก็ดูสวยนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับจะยังไงจ่าศิวะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ